มารเนี่ย วัสดีมารเนี่ย อาราธนาให้พระพุทธเจ้าปรินิพพาน มารคิดว่าเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย พระศาสดาหรือพระศาสดาก็จะไม่มีแล้ว ดับไปแล้วหมดไปแล้ว ก็สบายแล้ว แต่พอพระพุทธเจ้ามาตรัสตอนที่จะปรินิพพานเนี่ยเป็นไง มารสุดแล้ว เอาเลยสิแต่เนี้ยพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่เป็นองค์เป็นพระบรมศาสดาทำกิจหนักกว่าเดิมอีกแต่เนี้ย นี่ไงว่า เอาเข้าจริงเนี่ย มารผิดหวัง ทั้งๆที่ผิดหวังมาตลอดเนี่ย แต่พระธรรมวินัยที่พระบรมศาสดา แปดหมื่นสี่พัน องค์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยกลับไปอยู่ในฐานะของพระศาสดาโอ้โหเดี๋ยวนี้ ทีนี้แล้วพระ พระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ยตอนนี้ยังทรงทำกิจของพระศาสดากระจายไปทั่วเลยทีนี้ เอาละสิอยู่ที่ภิกษุภิกษุณีบาสกบาสิกาเนี่ย เมื่อสามารถ เข้าเฝ้าพระศาสดาโดยฐานะที่เข้าไปศึกษา
เขาเรียกเห็นพระธรรมกำลังขัดเกลาเราอยู่อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมัน มันดูมีชีวิตพระอาจารย์มันเออรู้สึกว่าตื่นเต้นไงไม่รู้มันเหมือนกับ เหมือนเห็นพระศาสดาฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะในมุมมองผม แล้วก็ไปเข้าใจอย่างหนึ่งที่พระอาจารย์บอกว่า เหมือนกับผู้เจ้าหลอกมาน่ะเหมือนกับว่าท่านจะรับอาราธนาปรินิพพานแล้วมารก็แบบชะล่าใจอะไรเงี้ยเออมารก็ลืมไปจริงๆว่าเหมือนกับ
อืม
องค์นั้นเป็นองค์หลอกแล้วปรินิพพานแล้วก็โผล่ขึ้นมาพรึบอีกแปดหมื่นสี่พันอย่างเงี้ย เอ้า ท่านหลอกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
เพราะจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทำมารให้ตาบอดอยู่แล้ว มารไม่สามารถเห็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ
และไม่รู้จักพระพุทธเจ้า มารเหมือนตนเองจะชนะ แต่จริงๆแล้วหงายท้อง
ยับเยิน
แพ้ยับเยิน มารแพ้ยับเยิน เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่า พุทธบริษัทที่ไม่เข้าใจก็ร้องไห้ กลิ้ง ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพระสุคตปรินิพพานเร็วนักพระพุทธเจ้าปรินิพพานเร็วนัก พระศาสดาปรินิพพานเร็วเกินไป เรายังไม่ได้เลยกลุ่มบุคคลเหล่านี้คือกลุ่มปุถุชนที่ ไปที่ปรินิพพานก็ไปนั่งร้องไห้ แล้วก็ไปเศร้าโศก บ่นเพ้อ แล้วก็บอกว่า มีคนคนหนึ่งก็ไปที่ตรงนั้น ไปยืนที่ปรินิพพานพระเจ้าไปยืนทางด้านพระเศียร ในขณะที่ยืนจ้อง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 เนี่ย ภาพ นิมิต ของพระพุทธปรินิพพานก็หมุนกลับ ฟุบพระบาทก็มาทางด้านที่ตนเองนั่นเอง แล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาทันที เห็นพระบาทพระเจ้าก็ร้อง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  ท่านผู้นี้ ในขณะที่ร้องไห้อยู่นั้นเนี่ย ก็มีเสียงกระซิบ แล้วก็ทำให้ตนเองระลึกได้ด้วยว่างั้น ว่าว่าเองก็มาร้องไห้อยู่เงี้ยเป็นร้อยๆครั้งแล้ว แล้วจะมาร้องไห้อีกกี่ครั้ง ไปสำคัญว่าพระศาสดาปรินิพพานแล้วไง ไม่เห็นพระธรรมวินัยยังอยู่ไง ก็มาร้องไห้อยู่เป็นร้อยๆครั้งแล้ว สองพัน กว่าปีเนี่ย มาที่นี่ทีไรก็ร้องไห้ทุกทีร้องไห้ทุกทีมันฟุบขึ้นมาได้ไง ไม่ตื่นสักที ไม่ตื่นสักที มันเป็นเราหรือเปล่า ไม่เห็นพระศาสดาในฐานะแห่งพระธรรม พระศาสดาพร่ำสอน ทำกิจอยู่ตลอดเวลาก็ไม่เห็นตาบอดตาบอดไม่เห็นจะรักษาพระศาสนาทรงพระศาสนาเผยแผ่พระศาสนาสืบทอดพระศาสนา ก็เป็นวลีเด็ดกันอยู่นี่แหละ แต่ทำด้วยความเครียดด้วยความกลุ้มด้วยความทุกข์ ด้วยแข็งทื่อด้วยทัศนคติที่แข็งกร้าว บอกกล่าวพระธรรมโดยไม่มีอนุปวาโทอนุปคาโตเป็นต้น แล้วก็เอาทิฏฐิตัวเองเอาไปบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้คำสอนเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้เท่านั้น ใครเห็นต่างโกรธ เกลียด คำสอนของพระพุทธเจ้าต้องเป็นอย่างที่เราเห็นเท่านั้น ไม่เห็นพระศาสดา ในฐานะแห่งพระธรรมวินัย ฉะนั้นตรงนี้พวกเรา มัวกังวลไม่ได้แล้ว มัวกังวลไม่ได้แล้วตอนนี้พระศาสดายังอยู่ในฐานะแห่งพระธรรมวินัย เราจะต้องเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าให้ได้ แล้วให้พระพุทธเจ้าขัดเกลาเรา แล้วก็เดินตามธรรมะให้ถูก เราจะต้องเป็นสุปฏิปันโน ในฐานะเป็นปุถุชนที่ส่งเคราะห์เข้าใน ผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ พวกเราเป็นเสกขะโดยสมมุติแต่กำลังฝึกตนเองตามสิกขาสาม เพราะเราเข้าใจแล้วพระศาสดาจะต้องทำกิจ พร่ำสอนที่ถ้าเราไม่ฟังให้เข้าใจ ถ้าไม่ฟังให้เข้าใจไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติหรือไม่ไม่เข้าใจตรงนี้เบ็ดเสร็จมันก็เลยกลายเป็นว่าการปฏิบัติของเราเนี่ยก็จะลุ่มลุ่มดอนดอนนะทีนี้ เดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวไม่เข้าใจ เดี๋ยวมีสิกขาสามเดี๋ยวไม่มีสิกขาสามเพราะเรา ไม่สามารถที่จะ เห็นพระศาสดาทำกิจเป็นต้นได้